กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสวงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านได้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีเวลาที่เอามาให้พี่ๆเพื่อนน้องได้ดูและได้ชมนะครับท่านสำหรับปีพศนี้นะครับท่าน เป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบพอสมควรครับท่านดูดีนะครับเนี่ยตัวหนังสือก็ชัดเจนครับเงาวับทีเดียวครับท่านทั้งที่เหรียญนี้ ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาครับท่านบอกตามตรงครับผมทำงานไปด้วยนะครับท่านต้องขอโทษขอไปพี่ๆเพื่อนน้องท่าน ทุกท่านด้วยนะครับไม่ได้เจตนาที่จะเอาเหรียญแบบนี้มาหรอกครับท่านแต่ว่า มันเป็นความบกพร่องของผมเองนะครับท่านไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับ แต่ก่อนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านนั้นช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับท่านเพื่อที่จะมีกำลังใจ ให้ผมหาเหรียญที่ผลิตได้น้อยมาให้พี่ๆเพื่อนน้องได้ดูและได้ชมนะครับท่านว่า แต่ละพศมันหายากหาเย็นขนาดไหนครับท่าน เรามาดูครับเหรียญนี้ เป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ที่สำคัญครับติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับ เรามาดูครับว่าลักษณะของเหรียญเป็นแบบไหนครับเนี่ยลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับท่านคิวโพนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆแล้วครับเนี่ย แต่สีทองกลายเป็นสีดำไปแล้วนะครับท่านเพราะว่าเหรียญยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านไหนดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมสวยงามเอาการนะครับแบบนี้ครับสุดยอดจริงครับท่านคมชัดเจ๋วมากครับท่านเห็นชัดเจนนะครับ รอยขูดขีดมีแน่ครับแต่น้อยมากนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดูขอบเฟืองครับเป็นไงบ้างครับเหรียญนี้ครับขอบเฟืองครับไปดูใกล้ๆกันเลยครับซูมเข้ามาใกล้ๆครับดูสิครับเนี่ย สุดยอดไหมโอเคมากนะครับ สุดยอดมากครับขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญ10 บาทนี่จะไม่ว่าจะเป็นเหรียญปีพศไหนก็แล้วแต่ จะสั้นกว่าเหรียญ2 บาทเยอะนะครับท่านสังเกตดูดีๆนะครับ รอยบุบรอยบี้ตรงกลางไม่มีครับสำหรับเหรียญนี้ครับโอเคมากนะครับแบบนี้หายากพอสมควรครับ แต่มีครับรอยบุบรอยบี้แต่ตรงขอบเหลี่ยมวงกลมด้านนอกนี่ครับท่านไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังนะครับท่านมันก็จะเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับท่าน ถ้าหลุดจากมือเราแล้วเหลี่ยมนี่นะครับจะลงพื้นก่อนมันก็เลยกระแทกพื้นก็เลยบุบบี้บี้อะไรประมาณนั้นแหละครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่าน เข้าใจด้วยนะครับ เรามาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรครับนี่ครับด้านหลังครับประเทศไทยครับชัดเจนนะครับตัวหนังสือครับ อักษรเบรลครับ3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานิดนึงนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพ.ศ. 2546ครับท่าน สำหรับปี 2546 นี้ ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่าน ปี 2546 นี้นะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมาอีกนิดนี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2546 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 49,292,000 เหรียญนะครับท่าน 49,292,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ150 บาทครับท่านสูงเอาการนะครับสำหรับ150 บาทนี่ไม่ธรรมดานะครับสูงเอาการเลยนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับตกอยู่ที่เหรียญละ30 ถึง 40 บาทเท่านั้นเองนะครับ